คลิปต่อไปเราไปสร้างคอนเทนต์อัตโนมัติสำหรับมือใหม่ที่อยากเป็น TikTok Seller Center ไปกันเลยจ้า ไปที่ตลาดสินค้าได้เลยนะ หลังจากนั้นเครื่องมือค่ะสร้างคอนเทนต์ คลิกเข้าไปเลยนะคะเราก็เลือกเคสมือถือที่เราเลือกไว้เมื่อกี้ แล้วเราก็คลิกถัดไปได้เลยนะ จุดเด่นสินค้าค่ะไม่เกิน 100 แล้วก็ทำการเลือกจุดขายนะคะ เลือกได้ 5 จุดขายค่ะ เราจะเลือกหมดเลยนะ แล้วเราก็ทำการสร้างวิดีโอได้เลยค่ะ ที่ 99% อาจจะใช้เวลานานนิดหนึ่งนะคะ กรณีขึ้นสร้างพื้นหลังให้เรากดสร้างพื้นหลังค่ะ แล้วก็กดถัดไปอีกครั้งหนึ่ง เขาบอกให้รอค่ะ เราก็รอก่อนนะคะ เรารอประมาณ 10 นาทีค่ะ แล้วเราก็กลับมาทำการสร้างใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็ไปที่เครื่องมือ สร้างคอนเทนต์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำการสร้างและเลือกมือถือที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ ถัดไปได้เลยค่ะ วิดีโอของคุณล้มเหลวไม่เป็นไรค่ะทุกคน เราสร้างใหม่ใส่จุดเด่นสินค้าแล้วก็จุดขาย 5 รายการค่ะ เราก็ใส่เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการรอสักพักหนึ่งนะคะ สำเร็จแล้วนะคะทุกคน เราก็จะได้วิดีโอออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็ทำการคลิกโพสต์บน TikTok ได้เลยค่ะ มาถึงหน้านี้นะคะ ก็ใส่ชื่อสินค้าได้เลยค่ะ เพิ่มค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เรากดถัดไป จุดสำคัญอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน กดบวกค่ะ แล้วก็ตะกร้าสินค้าค่ะ เราจะเพิ่มสินค้าตัวอื่นลงไปอีกก็ได้นะคะ ตามเคสโทรศัพท์ที่เรามีค่ะ เราก็กดบวกแล้วก็เพิ่มสินค้าอีกนะคะ เราก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ ตามที่เราพอใจค่ะ เราเพิ่มลงไปประมาณ 7 อันนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาใส่แฮชแท็กค่ะ เอาตรงกับที่เราทำเป็นวิดีโอได้เลยนะคะ ก็คือเคสมือถือค่ะ แฮชแท็กและชื่อจะเป็นตัวเปิดการมองเห็น ให้คนที่เข้ามาดูหรือว่าคลิปของเราจะเป็นไวรัลส่งไปยังกลุ่มเป้าหมายนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเราก็กดโพสต์แล้วก็โพสต์วิดีโอได้เลยค่ะ วิดีโอของเราก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ เตรียมรับทรัพย์กันจุกๆไปเลยจ้า เป็นไงบ้างคะสำหรับมือใหม่ที่อยากเป็นนายหน้า TikTok มันไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเราหมั่นที่จะโพสต์วันละ 1-2 คลิป เชื่อว่าเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่ง แล้วเราจะมาปังวังเวอร์ไปด้วยกันค่ะ บ๊ายบายจ้าทุกคน